กล่องนะคะสั่งสบู่เบนเนทเนาะ สั่งสบู่เบนเนทไปนะคะ สินค้าได้มาส่งแล้วคราวนี้จะแกะกล่อง เบนเนทแท้นะคะของบุ๋ม สั่งไป20 กล่อง ตะฮื้อไหนเศร้ากล่องเนี่ย830มันตกก้อนอยู่30 ปลายเนาะ39แต่ถ้าในเซเว่นเดี๋ยวนี้ก็ประมาณ55นะคะ นี่แกะกล่อง เบนเนทสั่งสบู่เบนเนทใช่ดีนะคะสบู่เบนเนทเนาะ สั่งกล่องสินค้าเบนเนท สบู่นะคะ เก็บไว้ใช้ได้นานใช้ดีมาก สบู่เบนเนทแกะกล่องสินค้า ถูกต้องนะคะ ไม่มีอะไรเสียหายครบ20 กล่อง เดี๋ยวมีอีกจะมารีวิวนะคะวันนี้เดี๋ยวเห็นว่าทุเรียนจะมานะคะงั้นก็ฝากกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะคะกด Subscribe เราจะได้มาแกะกล่องกันนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ